ยินดีต้อนรับสู่การเดินทางวันที่ ยี่สิบเอ็ด ขอแสดงความยินดีกับความมุ่งมั่น และความตั้งใจจริงของทุกคนที่เข้ามาฝึกทดลองเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างเข้มข้นจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ในโปรแกรมนั่งสมาธิภาวนา ยี่สิบเอ็ด วัน สู่ความอุดมสมบูรณ์ มั่งคั่งของศูนย์โชปา บททำสมาธิและแบบฝึกหัดอันเข้มข้นและหลากหลายนี้ คือของขวัญจากเราศูนย์โชปาที่มอบให้คุณด้วยความใส่ใจ ยี่สิบเอ็ด วันที่เราอยู่ด้วยกันในแต่ละวันของการฝึก คุณได้รับเครื่องมือประจำวันในการเข้าถึงความอุดมสมบูรณ์ต่างๆในชีวิตของคุณ คุณมีความมั่นใจมากขึ้นในทุกๆวันว่า การใช้ชีวิตด้วยความอุดมสมบูรณ์ มั่งคั่งนั้นเป็นสิ่งที่มีอยู่จริง และตระหนักรู้ว่าความอุดมสมบูรณ์นั้นจริงๆแล้วเป็นสิทธิที่มาแต่กำเนิดของคุณ พร้อมกับได้รับรู้ถึงประสบการณ์ของความอุดมสมบูรณ์ที่มีอยู่ในตัวรอบๆ อยู่รอบๆตัวของคุณตลอดช่วงเวลาของการฝึก คุณรู้ว่าตัวตนของคุณสามารถทำงานร่วมกับตัวตนที่แท้จริงของคุณ หรือ Higher Self ที่คุณค้นพบจากโปรแกรมนี้ คุณมาถึงจุดที่สามารถแสดงออกได้อย่างแท้จริงว่า คุณเป็นความอุดมสมบูรณ์เหลือเฟือจากภายใน ที่สามารถเอื้อเฟื้อต่อชีวิตของผู้คน และก่อกำเนิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นแก่โลกใบนี้ วันนี้ฉันจะนำคุณผ่านการทำสมาธิแบบจินตนาการให้เห็นภาพ ให้คุณได้เพาะเมล็ดพันธุ์แห่งจิตที่ถึงพร้อมความอุดมสมบูรณ์ ให้เติบโตอย่างลากลึกลงในตัวคุณเจริญงอกงามขึ้น ทั้งด้านความรักที่เปี่ยมล้น ความสุขสดใส ความเจริญรุ่งเรือง และเรื่องใดๆก็ตามที่คุณปรารถนา โดยการตระหนักรู้อย่างปิติสุขว่า ความอุดมสมบูรณ์นั้นจะไหลวนเวียนไปมา และเกิดขึ้นในชีวิตของคุณได้อย่างง่ายดาย และโดยไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรมากเลย มาเริ่มกันเถอะ ขอให้คุณนั่งในท่าที่สบาย และค่อยๆหลับตาลง หายใจเข้า หายใจออกเบาๆ ปล่อยความคิดที่วนเวียนทั้งหมดทิ้งไป หลังจากนั้น อนุญาตให้จิตของคุณไปสู่ทุ่งหญ้าที่สวยงาม เงียบ สงบ และเชื้อเชิญให้คุณนั่งลงในทุ่งหญ้า ลงบนทุ่งหญ้านั้น พร้อมกับเพลิดเพลินไปกับความงดงามรอบๆตัว ขณะนี้คุณกวาดมือสัมผัสดินของทุ่งหญ้านั้น คุณสัมผัสได้ถึงความนุ่มนวลและความอุดมสมบูรณ์ของผืนดินนั้น คุณรู้สึกสัมผัสถึงการโอบกอดและการเชื่อมโยงกับโลกใบนี้ ทั้งใบ ใบนี้ สิ่งที่มีอยู่ในมือคุณตอนนี้คือ ห่อเล็กๆมากมายที่บรรจุเมล็ดพันธุ์ที่หลากหลาย ตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ของความสำนึกรู้คุณ การซาบซึ้งชื่นชม ความรักที่เต็มเปี่ยม ความรักที่เปี่ยมล้น ความสงบสุขจากภายใน ความมั่งคั่งร่ำรวย ความสัมพันธ์และมิตรภาพที่ดี การพึ่งพาอาศัยกันและกัน ความกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวกัน สุขภาพที่แข็งแรงยอดเยี่ยม และเมล็ดพันธุ์แห่งปิติสุขทั้งมวล คุณแกะห่อและโปรยเมล็ดพันธุ์ที่หลากหลายในมือของคุณลงบนผืนดินที่อุดมสมบูรณ์นั้นอย่างมั่นใจว่า จากนี้ไป เมล็ดพันธุ์เหล่านี้จะได้รับการโอบอุ้มจากแสงอาทิตย์และความชุ่มชื้นจากสายฝนให้เติบโตอย่างแข็งแรง สดชื่น และมีชีวิตชีวา ขณะที่คุณเพลิดเพลินกับกลิ่นหอมอบอวลของทุ่งหญ้าอยู่นั้น ขอให้คุณกล่าวคำนี้ในใจเบาๆ แต่ให้ดังพอที่จะสะท้อนก้องอยู่กลางหัวใจของคุณ ก่อนเดินออกจากทุ่งหญ้านั้นอย่างเงียบๆ ฉันคือความอุดมสมบูรณ์ที่ไม่มีข้อจำกัด ฉันคือความอุดมสมบูรณ์ที่ไม่มี ที่ไม่มีข้อจำกัด ฉันคือความอุดมสมบูรณ์ที่ไม่มีจำกัด ฉันคือความปิติสุขที่ล้นเหลือ ฉันคือความปิติสุขที่ล้นเหลือ ฉันคือการเป็นอยู่ที่ดีอันแสนปราณีต ฉันคือความเป็นอยู่ที่ดีอันแสนปราณีต ฉันคือความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ฉันคือความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ฉันคือความกลมเกลียวประสานสอดคล้องอย่างบริบูรณ์ ฉันคือความกลมเกลียวประสานสอดคล้องอย่างสมบูรณ์ ฉันคือความสงบเย็นภายใน ฉันคือความสงบเย็นภายใน ตอนนี้หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ ให้ลมผ่านจมูกเข้าไป ในขณะที่เสียง ในขณะที่ออกเสียงเบาๆว่า โซ จากนั้นค่อยๆหายใจออก ให้ลมผ่านจมูกออกมา ในขณะที่ออก ให้เสียงเบาๆว่าฮัม ภาวนาเช่นนี้ไปเรื่อยๆ โซ ฮัม โซ ฮัม หากคุณเผลอคิดเรื่องอื่นหรือเรื่องใดก็ตาม หรือได้รับการรบกวนจากเสียงภายนอก หรือสัมผัสทางกายใดๆ ไม่เป็นไร ให้กลับมาอยู่มนตรานี้ โซ ฮัม โซ ฮัม โปรดภาวนาต่อไปเรื่อยๆ ฉันจะดูเวลาให้ เมื่อหมดเวลา คุณจะได้ยินเสียงระฆังเบาๆ เพื่อบอกว่า ได้เวลาละจากมันตราแล้ว โซ ฮัม โซ ฮัม ภาวนาอยู่ในใจ หลังจากที่คุณได้ยินเสียงระฆังอีกครั้ง ขอให้คุณออกจากสมาธิ พักสักครู่ หายใจเข้าและออก ลึกๆ ช้าๆ เมื่อคุณพร้อม ค่อยลืมตา คุณได้ปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ด้านต่างๆ และทิ้งไว้ให้อยู่ในการดูแลของมารดาแห่งการสร้างสรรค์ ที่ที่เมล็ดเหล่านั้นจะเติบโต เบ่งบาน และออกดอกออกผลได้อย่างง่ายดาย และไม่มีขีดจำกัด จงเชื่อมั่นว่า ไม่ว่าจะเวลาใดก็ตาม คุณจะสามารถกลับมาเชื่อมต่อกับต้นทานแห่งความอุดมสมบูรณ์นี้ ที่เป็นแก่นแท้และตัวตนที่แท้จริงของคุณ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการทำกิจกรรมที่เราจะได้ทำไปด้วยกัน และสิ่งสุดท้ายที่อยากฝากไว้เพื่อเป็นเครื่องเตือนความจำอันมหัศจรรย์สำหรับเรื่องที่พวกเราได้เรียนรู้และสำรวจด้วยกันมาทั้ง ยี่สิบเอ็ด วัน ขอให้บทภาวนาประจำของวันนี้อยู่ในใจของพวกคุณตลอดไป ทุกๆวัน ฉันใช้ชีวิตในทุกๆขณะ ด้วยความเต็มเปี่ยมอุดมสมบูรณ์ ทุกๆวัน ฉันใช้ชีวิตในทุกๆขณะ ด้วยความเต็มเปี่ยมอุดมสมบูรณ์ ทุกๆวัน ฉันใช้ชีวิตในทุกขณะ ด้วยความเต็มเปี่ยมอุดมสมบูรณ์ นามัสเต